เอาละครับก็สวัสดีเจ้ามนุษย์ชาวเกมเศรษฐีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมmiesnipertvอย่างเช่นเคยนะครับอ่ะ เราจะมาสุ่มกอง จี้ เกลือนะครับนะ <laughs> อี พี ที่สองครับ อี พี แรกใครยังไม่ดูไปดูได้เลยครับว่ามัน เกลือขนาดไหนนะครับนะกล่องนี้นะทำไมถึงผมเรียกว่ากล่องเกลือนะครับอ่ะจัดไปเลยครับสามสิบห้าบาทนะครับโอ้โห เอาเรื่องดูสิรอบนี้มันจะเกลือไหม สิ่งที่อยากจะได้นะครับหมัดหุ่นไล่กานะครับอ่ามันจะ drop ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะผมว่าเป็นอะไรที่แบบเยอะมากนะไปไปดูครับได้อะไร มาได้ไหมขอหุ่นไล่กาได้ไหม <laughs> ไปครับทุกคน โอ้โหไอตัวแดงบ้าคลั่งอีกแล้วครับ <laughs> โอ้เดี๋ยวไปซื้ออีกกล่องหนึ่งแล้วครับหกสิบเก้าบาทครับไป จัดไปอีกรอบหนึ่งครับ ก็รอบที่แล้วก็ได้ของเกลือเหมือนกันครับรอบนี้ มันก็ไม่เกลือแล้วนะโอ้โหรอบสอง อี พี สองนะครับทุกคน กล่องนี้แค่จะสุ่มก็ลองได้ครับจัดไปครับ นี่ไงเรา หุ่นยนต์หมัดหุ่นไล่กาโอ้โห drop มาแล้วครับทุกคน จากที่เราอกหักใน อี พี ที่หนึ่งมานะครับก็ อี พี สอง ประสบความสำเร็จนะครับได้หมัดหุ่นไล่กาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ อ่ะต่อไปจะได้อะไรก็เรื่องของมันละ <laughs> โอเคคุ้มแล้วครับคลิปนี้ นะช่างมันเถอะ ปืนฟองสบู่ก็เยอะแยะ อี พี ที่แล้วได้เยอะแยะครับ อี พี นี้ ได้หมัดหุ่นไล่กาแล้วพอใจแล้วครับทุกคนคุ้มละ หกสิบเก้าคูปองคุ้มแล้วครับ มาได้เพิ่มอีกไหมของดีๆอ่ะน่าเห็นไหม ป้ายแดงบ้าข้าง ก็ โอเคครับทุกคนน่าสุ่มแล้วครับตอนนี้สุ่มได้แล้ว <laughs> ก็เปอร์เซ็นต์มันเยอะอยู่นะ สามเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนลองไปสุ่มดูกันได้นะครับนี่หมัดหุ่นไล่กานะครับเมื่อเราทอยหน้าหลังแล้วก็มันจะเสก ให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับอ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเสกให้ฝ่ายตรงข้ามนะเป็นหุ่นนะครับ อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะอ่า แล้วก็ ก็ไม่มีอะไรครับเอฟเฟกต์ตัวละครมันจะไม่ออกครับเมื่อเป็นหุ่นไล่กาเนาะ ก็ง่ายๆเอง เดี๋ยวเรามาอัพจี้นะครับเพราะว่าอัพตอนนี้มันจะลดราคาเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ควรจะอัพนะครับจี้ไหนที่อยากอัพไว้ก็อัพในช่วงกิจกรรมนะครับมันจะลดปริมาณของทองในเกมได้นะครับไปจัดไปครับนี่ นี่ครับ S บวกเราเยอะแยะนะครับตีบวกให้ครบเจ็ดนะครับ อาจจะมีเสียงนกก็ว่าวเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> พอดีว่าตื่นอัดคลิปแต่เช้าเลยครับนะ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับหมัดหุ่นไล่กาเรานะครับเป็นบวกเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับประสบผลสำเร็จมากนะครับคลิปนี้เนาะใครที่อยากจะสุ่มนะครับแนะนำเลย มีโอกาสครับ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ผมว่าเยอะมากนะก็ลองลองไปดูครับลองไปสุ่มดูได้นะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราใส่กับมัสมัดสวิตช์นะครับมันจะทับกันไหมโอเคมันทับกันนะครับก็เด้งออกเลยเนาะ อ่ะ ก็ใส่เลือกได้หนึ่งนะครับหมัดสวิตช์หรือหมัดหุ่นไล่กานะครับเลือกถอยหน้าถอยหลังนะ อ่าโอเคครับเหลืออยู่ สามสิบสี่เพชรครับโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับว่าเราขาดกี่ชิ้นนะครับผมผมอยากได้ไอ ไอตัวหลุมดำอะ ไดเมนสันอะ ก็ ตอนนี้ขาดอ่า A บวกอยู่ สามชิ้นครับอ่าเดี๋ยวจะหาเติมให้มันครบนะครับ ก็อยากได้ ไอ้หลุมดำอะหลุมดำเคลื่อนย้ายอะนะ เพราะว่ามันน่าจะโอเคสุดละ ไอ้ตุ๊กตาหิมะน่าจะไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าผมได้ไอ้หมัดหุ่นไลกาเมื่อกี้แล้วไง <laughs> โอเค ก็ เดี๋ยว อี พี หน้านะครับเดี๋ยวจะเติม Premium Pass แล้วกันนะครับแล้วก็เอามาสุ่มเอาเพชรมาสุ่มเผื่อจะ ได้นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูทางหมัดหุ่นไลกานะครับ ก็ตัวที่เหมาะก็เป็นพวกอนุบิสคีมุนนะครับแต่ผมก็ไม่มีหรอกตัวพวกนี้ <laughs> มีตัวแบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ครับก็ลงปงอะ อ่ะก็ความสามารถก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับหมัดหุ่นไลกาแต่ผมอยากได้นี่ไง อ่าหลุมดำอ่าเคลื่อนย้าย dimension นะครับนี่ครับอยากผมอยากได้อันนี้เนาะ ก็เมื่อติดตั้งหลุมดำนะครับแล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่พิเศษนะครับหรือพื้นที่หัวมุมนะครับก็ เป็นอะไรที่แบบพอใช้ได้อยู่นะ เอาไว้เคลื่อนย้ายนะครับเหมาะกับไก่อ้าคีมุนนะครับ ผมอยากมีไว้ก่อนไงผมยังไม่มีอ่ะเออเนาะ ตรงนั้นก็ ก็ถือว่า โอเคแล้วครับคลิปนี้นะไม่ต้อง ไม่ต้องช้ำใจเหมือนคลิปที่แล้วนะครับก็เป็น อี พี สอง ที่ โอเคที่สุดนะครับอ่าเนี่ยครับเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมา ทำจี้นะครับที่ข้างล่างนะครับหลุมดำ Dimension นะครับ Dimension นะครับนะ ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับนะใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับคลิปนี้มีราคานะครับอ่า หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับใครที่เข้ามาชมถึงตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทาง อ่าปืน ปืนกักขังนะครับอ่าปืนอะไรวะเนี่ย ปืนกักขังหลุมดำนะครับ ที่มันมีในจี้นะครับ ในอีเวนต์มานะครับ ว่ามันจะ ดีไหมนะเมื่อตกพื้นที่ แลนด์มาร์คของฉันโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดตั้งหลุมดำนะครับ ใน turn ของฉัน อ่าเมื่อ ตกในพื้นที่ของตัวเองนะครับ โอกาส สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขังคุกในแถวนะครับ โอ้โห ก็คือมันเป็นปืนที่ขังคุกในแถวนะครับ เมื่อตก พื้นที่ตัวเองนะครับ มันจะติดตั้งหลุมดำเนาะ ก็ ถามว่าดีไหม ผมว่า อืม ถุงมือไปไททันน่าจะแจ๋วกว่านะครับอันนี้เนาะ มันแค่ขังกรงเฉยๆ มันไม่ได้ขังแบบฟองฟองสบู่หรืออะไรอย่างนั้นนะครับนะ ก็ น่าจะไม่ทำอันนี้ครับ ปืนนี้ผมน่าจะทำไอ้ หลุมดำเคลื่อนย้าย ดิเมนชันนะครับ อันนั้นดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูดิ เราจะ จัดแพ็คไหนได้บ้างนะครับ พอมีตังเหลือในบัญชีบ้างเปล่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราดู เก้าสิบเก้า คูปองแล้วกัน ไอ้เก้าสิบเก้า บาทนะ ก็ อย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับนะ เอาเพชรสุ่มดูก่อน เผื่อฟุกได้ A บวกไง <laughs> โอเค ก็ตามสภาพนะครับ นี่แหละ ไม่มีได้อะไรแล้วครับ แล้วก็จี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับ โอ้โห เอาเรื่องครับ จี้บ้าจี้บอครับ โอเค เดี๋ยว ลองซื้อดูดิ โอ้โห ไม่พอครับ มีแค่ สามพัน ลูกอม ดาวครับ ไม่พอครับ เดี๋ยวลองจัด แพ็คไหนดี ขาดอีกแค่ A บวก สาม ชิ้นเองนะครับ อันไหนดีอ่ะ อันไหนดีเพื่อน แพ็คไหนจะ คุ้มค่าสุดนะ แต่ผมว่าแบบ ผมไปเติม Premium Pass ก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็ไปเล่นกิจกรรมลองสุ่มดูก่อนว่าเราขาดกี่ชิ้นจริงๆนะครับ ถ้าขาดไม่เยอะ เราก็ค่อยมาเติมในนี้เอาก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้น่าจะต้องเสียเงินเพิ่มแน่นอนแล้วครับ <laughs> โอเค ก็ ลองกดดูนะครับ เผื่อมีตังค์ในบัญชี Wallet เก้าสิบเก้า โอ้โห ตังค์เกลี้ยงนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเป็น อี พี หน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเติม Premium Pass เสร็จ แล้วก็เดี๋ยวจะเล่นกิจกรรมต่อนะครับ แล้วก็จะปิดจี้นะครับ จี้หนึ่งมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ สวัสดีสวีดัตครับ